สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟัง 21 แนวคิดจากวัยรุ่นพันล้าน ของคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยกันดีกว่าครับ เพราะโลกใบนี้คือเกาะมหาสมบัติที่ซ่อนสมบัติไว้อยู่มากมาย และมีอยู่ทุกที่ทั่วทุกมุมโลก ที่รอให้เราหลายคนได้ไปขุดพบเจอ วันนี้เรามีแผนที่ลายแทงสมบัติ จากคุณอิทธิพัฒน์กุลพงษ์วณิชหรือคุณต๊อบเถ้าแก่น้อย ที่ใช้ลายแทงผืนนี้ขุดสมบัติจนเจอ จนได้รับการขนานนามว่าวัยรุ่นพันล้านมาฝากกันครับ 1. รู้จักตัวเองให้เร็วที่สุด รู้ว่าตัวเองรัก ถนัด ชอบเรื่องอะไร แล้วหันความสนใจไปทำเฉพาะเรื่องที่รัก ถนัดหรือชอบ เพราะจะทำให้อยู่กับสิ่งนั้นได้นาน 2. เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงที่วิธีคิด ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะคุณภาพความคิดที่ดีจะทำให้มีพฤติกรรมที่ดี ส่งผลต่อการเปลี่ยนการกระทำและในที่สุดสามารถชีวิตเปลี่ยนได้ 3. ตั้งเป้าหมายว่าทำอะไรเพื่อใคร เริ่มต้นเปลี่ยนความคิดเป็นเป้าหมาย ระบุเป้าหมายให้ชัดเจน สร้างแรงปรารถนาแรงกล้าทำเป้าหมายนั้นเพื่อคนที่คุณรัก 4. คิดแล้วทำทันที ตัดสินใจทำทันที ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง คิดให้ดี ทำให้จริง แล้วจะมี 5. ตั้งคำถามทำไม เพื่อหาคำตอบ ในขณะที่ลงมือทำ หากติดปัญหาหรือไม่ทราบข้อมูล ตั้งคำถาม แล้วหาคำตอบให้ได้ 6. กล้าโดนปฏิเสธตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่ต้องกลัวการปฏิเสธ เพราะการถูกปฏิเสธเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ยิ่งถูกปฏิเสธตั้งแต่อายุยังน้อย โอกาสสำเร็จยิ่งเร็ว 7. กล้าลอง กล้าทำ เมื่อเริ่มทำขอให้ทำตามความเชื่อของตัวเอง ถึงแม้ความรู้ยังน้อย หรือมีอุปสรรค มีปัญหาก็ไม่ต้องกลัว 8. รู้จักต่อรอง มีไหวพริบปฏิภาณ รู้จักเจรจาต่อรอง 9. กล้าตัดสินใจในการที่บรรลุเป้าหมายนั้น ถ้าคุณเห็นปลายทางที่ชัดเจนแล้ว ก็จะไม่มีอะไรทำให้คุณไขว้เขวได้ในระหว่างทางที่คุณกำลังเดิน 10. คว้าโอกาสแม้มีเพียงน้อยนิด การลองทำในสิ่งที่เป็นไปได้แม้เพียงเล็กน้อย เพื่อสร้างชีวิตให้ดีขึ้นนั้น ดีกว่าปล่อยให้ตัวเองท้อแท้สิ้นหวังไปกับชีวิต 11. รู้จักวิเคราะห์ปัญหา ค้นหา ค้นพบ ลองทำ สำเร็จก็โชคดี ไม่สำเร็จก็เริ่มใหม่ ค้นหา อดทน อย่ายอมแพ้ 12. ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ความลับของความสำเร็จคือการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และสร้างสรรค์โอกาสที่จะไปถึงเป้าหมาย ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย 13. มีคติประจำใจเพื่อฝ่าฟันอุปสรรค เลือกคติประจำใจเพื่อกระตุ้นคุณได้ตลอดเวลา 14. รู้จักวางแผนธุรกิจ สร้างข้อจำกัด ทำน้อยให้ได้มาก เลือกทำเฉพาะสิ่งสำคัญ เพื่อให้ใช้พลังงาน ทรัพยากร และเวลาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด 15. โฟกัสธุรกิจ เรียนรู้ด้วยตัวเอง เมื่อทำในสิ่งที่รัก จะทำให้อยู่กับสิ่งนั้นได้นาน รู้ลึก รู้จริง สามารถพัฒนาต่อยอดธุรกิจได้หลากหลายและรวดเร็ว 16. มีความเป็นผู้นำสูง การเป็นตนเองได้ในโลกที่พยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้คุณเป็นอย่างอื่น ก็เป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่แล้ว 17. เลือกทำเลให้ถูกต้อง ทำเลที่ดีไม่ใช่ที่มีคนเยอะๆ แล้วจะเป็นทำเลที่ดีได้ ทำเลที่ดีคือ ทำเลที่มีกลุ่มเป้าหมายเดินด้วย จึงจะเป็นทำเลที่ดี 18. มี partner ที่รู้ใจ คุณต้องหา partnership ที่มีความแข็งแกร่ง และมีความได้เปรียบในธุรกิจที่คุณจะสร้าง ซึ่ง partnership จะเป็นส่วนสำคัญมากในการผลักดันให้ธุรกิจของคุณเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว 19. รู้จักให้กำลังใจ กระตุ้นทีมงาน เล่าเรื่องวิสัยทัศน์คุณให้กระชับ ชัดเจน และสร้างผลกระทบได้ ให้ทีมงานฟังสม่ำเสมอ 20. ยอมเสียเปรียบก่อนเพื่อให้ธุรกิจสำเร็จ เป็นผู้ให้ก่อนเสมอ ถึงแม้จะทำให้คุณเสียเปรียบ แต่อนาคตจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ 21. ทำงานด้วยความสุข เรียนรู้คำว่าพอดี คุณจะไม่มีทางค้นพบความสุขสงบได้ หากคุณคิดแต่อยากได้ตลอดกาล การไขว่คว้าเป็นเรื่องดี แต่ก็ต้องมีสติคิดถึงความสมดุลชีวิตในด้านอื่นๆ การรู้จักความพอดีจะทำให้คุณเกิดความพอใจในแง่ต่างๆของชีวิต จนพบความสุข และความสุขทำให้เกิดความสำเร็จต่อเนื่องและยั่งยืน เป็นอย่างไรบ้างครับ กับลายแทงสมบัติผืนนี้ หวังว่าพอจะทำให้เห็นทางเดินไปสู่ขุมสมบัติกันบ้างแล้ว Mr. Happii ขอเป็นกำลังใจให้นักล่าสมบัติทุกท่านนะครับ
หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ